เพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะ เขาหนึ่งเอ้ยเขาตกกลับเนาะพี่น้องเพิ่นให้14เลขออก41เขาตกกลับเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเขาคือเก่า ส่วนเลขวิ่งเพิ่นก็วิ่งรูดกลับมาทั้งบนมาทั้งล่างเนาะพี่น้องเขาบนเขาล่าง เลขมันออกกัน บนนั่นออก741ล่าง07ของพ่อสวัสดิ์นั่นเลขวิ่งเข่าตัวเน้นพร้อมตัวร่องกับเข่า เพิ่นให้4กับ7เข่า4เพิ่นเน้น4เข่า4มา41 7กับมาล่างมา07ส่วนจับคู่เนี่ยเป็นตัวกลับเด้อพี่น้องเป็นตัวกลับเป็นตัวเน้นพร้อมเพิ่นเน้นหาคู่ เนาะพี่น้อง เพิ่นเน้นหาคู่เข่าตัวเน้นเข่าตัวเด่นพร้อม4114เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักก็ถือว่าเข่าเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเข่า เข้าบนเข้าล่างเลยพี่น้องเนาะ เอามาแล้วพี่น้องมาตามกันต่อ วันจันทร์ที่21ตุลา2567เบิ่งอีกอย่างไปก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนแล้วค่อยเบิ่งตรงๆกัน เพราะว่าบ่ถนัด วันจันทร์เนาะ21ตัวของปู38แล้วไปเขียนวันที่22จันทร์21ตุลา2567ลาวพัฒนาได้พี่น้องเอ้ย แต่เขียน แต่ว่าลาวซื่อๆ เขียนแบบง่ายๆ FC ก็รู้อยู่หรอกว่าลาวพัฒนา เพราะว่าหวยหุ้นทุกอย่างก็บ่ได้ลงเนาะพี่น้อง หวยหุ้นทุกอย่าง งานผิดเลยนี่ไม่หัน ลาวพัฒนาพ่อสวัสดิ์ วิ่งลูดบนล่าง วิ่งลูดบนล่าง 3 5วิ่งลูดบนล่าง3กับ5พ่อเพิ่นเน้นให้ที่3เด่น3รอง5จับคู่3 3 3 4 3 6 3 7 3 8 3 7 3 8 3 5 0 5 1 5 25 จะมีเลขสามตัวสองคู่คือเก่า 038 035 แต่ศูนย์หลักร้อยเนาะพี่น้อง เป็นให้ศูนย์เป็นหลักร้อย มาเบิ่งตัวเน้นบัดนี้ เน้นที่ 37 38 35 ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ตัวเน้นตัวเด่น แล้วก็ 15 แล้วก็ 25 ตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ตัวเน้น เพิ่นเน้นให้ห้าคู่คือเก่าพี่น้อง เน้นห้าคู่คือเก่า ตัวรองสี่คู่ อันนี้คือตัวเน้นตัวเด่น เน้นในห้าคู่ ตัวทาสีเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่น อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ ตรงดีแล้วบ่เอียงดอกบัดนี้ จันทร์ 21 ตุลา 2567 ลาวพัฒนาของพ่อสวัสดิ์ บนล่างนี่เพิ่นให้ 3 กับ 5 เน้น 3 รอง 5 ส่วนจับคู่นี่ก็ 33 34 36 37 38 35 0 05 15 25 ส่วนตัวเน้นของเพิ่นนี่ก็คือ 37 38 35 15 25 เน้นห้าคู่ห้าหาง ส่วนเลขสามตัวนี่ 038 035 ได้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เอาไปวิเคราะห์เบิ่งก่อนที่ลงทุน กลับมาเบิ่งลายมือของเพิ่นนี่ล่ะ ลายมือของพ่อสวัสดิ์ที่เพิ่นมาให้ ตัวเพิ่นตีตารางสี่กรอบมัน ตีกรอบมันก็คือเป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นได้อพี่น้อง เน้น 3 รอง 5 ล่ะ หั่นล่ะตัวเน้นของเพิ่น อันนี้คือลายมือของพ่อสวัสดิ์กัน เอา ขอบบุญขอบคุณพ่อสวัสดิ์หลายๆครับผม เอา ขอให้เขาขอให้เดินต่ออีก ให้พี่น้องเฮาโชคหมานกัน เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม